สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งเวลานาฬิกา SANDA สามหนึ่งหกเจ็ด เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์เนี่ยที่บอกว่างง แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งค่าของมันเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างจากตัวที่มีพื้นฐานมาจาก G-Shock จี เอ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ เลย เพียงแต่ว่า ตำแหน่งการเรียงปุ่มเนี่ยมันจะมีการสลับที่กัน เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้งงเนี่ยผมก็เลยทำคลิปนี้แยกมาอีกที ก็มาเริ่มจากการตั้งค่า Headset ก่อน เพราะผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะต้องให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมันรู้ว่าเข็มมันอ้างอิงจากตำแหน่งไหน วิธีทำก็คือให้กดปุ่มขวาบนค้างไว้ ตัวนี้มันจะไม่มีเสียงสัญญาณตืดๆสองครั้ง มันจะมีแค่ตืดแรกกับตืดที่สอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องให้มัน มีเสียงตืดครั้งที่สอง ก็เริ่มจากการกดปุ่มขวาบนก่อนเลย หลังจากที่ได้ยินเสียงตืดสองครั้งแล้วเนี่ย มันจะขึ้นคำว่าซับ ซึ่งหมายความว่าให้เราเนี่ย ตั้งค่า เข็มในหน้าปัดย่อยเนี่ยให้ตรงกับตำแหน่ง เอส ยู หรือก็คือวันอาทิตย์ วิธีตั้งเข็มเนี่ยก็จะให้กดปุ่มขวาล่าง ก็จะเป็นการหมุนเข็มไปข้างหน้า ซึ่งก็เหมือนกับนาฬิกาส่วนใหญ่ครับ มันจะหมุนไปข้างหน้าได้แค่อย่างเดียว มันจะหมุนถอยหลังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกดไปเรื่อยๆ จริงๆเราสามารถกดค้างได้ด้วย เพียงแต่ว่า มันหมุนเร็วเกินไป ผมก็จะหยุดมันไม่ทัน พอหน้าปัดย่อยเนี่ยเราตั้งค่าเสร็จแล้ว ก็ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งที ตอนนี้เข็มนาฬิกาเนี่ยมันจะหมุนไปที่ตำแหน่งศูนย์นาฬิกาศูนย์นาที ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องรอก่อน ตอนนี้เข็มมันก็จะมาหยุดที่ตำแหน่งศูนย์นาฬิกาศูนย์ศูนย์นาทีแล้ว เราก็มาเช็คดูว่าเข็มเนี่ยมันตรงไหม ถ้ามันตรงแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงเนี่ยเราสามารถหมุนเข็มได้โดยการกดปุ่มขวาล่าง ซึ่ง เรือนนี้มันจะเหมือนกับ เอส เค เหมยเลย ก็คือจะไม่มีการ หมุนถอยหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลามาก ผมก็เลยจะขอข้ามตรงนี้ไปก่อน ถือว่ามันตรงแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มขวาบนอีกครั้งหนึ่งเพื่อออกจากการตั้งค่า เข็มมันก็จะหมุนมาเป็นเวลาปัจจุบัน ต่อมาในส่วนของการตั้งเวลา เราก็จะทำแบบเดิมเลยครับ ก็คือกดปุ่มขวาบนค้างไว้ แต่รอบนี้เราจะให้มันมีเสียงติ๊ดแค่ครั้งแรกพอ ในหน้านี้เขาก็จะให้เราเลือกเมืองก่อน เราก็สามารถกดเปลี่ยนเมืองได้โดยการกดปุ่มบนซ้าย หรือจะกดปุ่มล่างขวาก็ได้ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเมืองเหมือนกัน พอเราได้เมืองที่ต้องการแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งที ตรงนี้เขาให้เราตั้งค่า ดี เอส ที ซึ่งสำหรับบ้านเราแล้วเนี่ยไม่ต้องไปสนใจ ก็ปล่อยมันเป็น off ต่อไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรากดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งครั้ง เขาก็จะให้เราเลือกว่าจะแสดงเวลาเป็น สิบสอง ชั่วโมงหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ซึ่งเราก็สามารถกดปุ่มล่างขวา หรือบนซ้ายก็ได้ในการเปลี่ยน หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้จะมาถึงการตั้งเวลาแล้ว อันแรกเนี่ยเขาให้เราตั้งวินาทีก่อน เราก็กดปุ่มล่างซ้ายต่อไป ตอนนี้เขาจะให้เราตั้งเวลาเป็นชั่วโมงแล้ว ถ้าเรากดปุ่มซ้ายล่างอีกหนึ่งทีเนี่ย อันนี้ก็จะกลายเป็นตั้งเวลาในส่วนของนาที ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนค่าพวกนี้ได้ โดยการกดปุ่มล่างขวา หรือกดปุ่มบนซ้าย จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งที อันนี้เขาให้เราตั้งเวลาเป็นปี ซึ่งอันนี้ก็จะสามารถตั้งได้ตั้งแต่ สองพัน จนถึง สองพันเก้าสิบเก้า ต่อไปก็ให้เรากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งที อันนี้เขาให้เราตั้งเดือน ถ้าเรากดล่างซ้ายอีกหนึ่งที อันนี้ก็จะเป็นการตั้งวัน ซึ่งวิธีการตั้งเนี่ยก็เหมือนกันครับ ก็คือจะมีสองปุ่มก็คือบนซ้ายกับล่างขวาในการเปลี่ยน ถ้าเรากดปุ่มล่างซ้ายอีกหนึ่งที อันเนี้ยเขาก็จะให้เราตั้งเป็นค่าเสียงว่าจะให้ อันเนี้ยจะเป็นการตั้งค่าเสียงปุ่มกดว่าอยากให้มีหรือไม่มี ซึ่งผมก็จะตั้งไว้ว่ามี ต่อไปพอเรากดล่างซ้ายอีกหนึ่งที อันเนี้ยจะเป็นการตั้งระยะเวลาที่ไฟมันติด ก็จะมี สาม วิกับ หนึ่ง วิ ซึ่งผมก็จะตั้งไว้ที่ สาม วิ ต่อไปเรากดล่างซ้ายอีกหนึ่งที ก็จะเป็นการกลับมาเลือกเมืองใหม่ พอเราปรับเวลาจนครบแล้วเนี่ย ก็ให้เรากดปุ่มบนขวาอีกหนึ่งที ก็เป็นการสิ้นสุดกระบวนการตรงนี้ แล้วเรือนนี้ก็จะมีฟังก์ชัน Auto Light ด้วย ซึ่งวิธีเปิดก็คือให้กดปุ่มบนซ้ายค้างไว้ประมาณ สาม วิ ก็จะมีคำว่า แอล ที ติดขึ้นมา ตอนนี้นาฬิกาก็จะสามารถพลิกข้อมือไฟติดได้แล้ว เดี๋ยวผมจะแสดงให้ดู วิธีการปิดก็คือกดทิ้งไว้ สาม วิเหมือนกัน จนคำว่า แอล ที มันหาย ก็เป็นอันจบไปแล้วนะครับสำหรับการเซตเวลาของนาฬิกา SANDA สามหนึ่งหกเจ็ด ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์กับทุกคนบ้างไม่มากก็น้อย แต่ถ้าใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยครับ ส่วนใครจะใจดีอยากจะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมผมก็จะขอบคุณมากๆเลย ยังไงก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเร็วๆนี้ครับ